มันแซ่บหม่องใดทุเรียนนี่คือพากันมักแท้ นี่ กำลังสุกพอดี หอมทอง กินมันก็คือสิบ่แซ่บปานใดพี่น้อง <laughs> เนี่ย ผ่าแล้วนี่ โอ้ หน่วยละ 2-3 โล ให้ลอง เนี่ย โอ้ ผ่าแล้ว เรียบร้อย เขี่ย อีกจานหนึ่ง มันจะพูใหญ่ๆ ลองมาดู มันแซ่บบ่ พากันมักแท้ มันแซ่บหม่องใด เหม็น เหม็นกับเหม็นพี่น้อง โอ้ย บ่ไหว เซากินดอก อ่ะ เหม็น เหม็น บ่ผ่าน บ่ผ่าน เอา ส่ำนี้แหละครับ